สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะน้องลาบูบู The Monster
เป็นสตีล
ก่อนที่จะมาดูว่าได้ตัวอะไร กดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ อีจ้า เอ้ย โอ้โห ทำไมแกะยากจัง
ได้ไหม
<laughs> แกะไปแล้วนะ <laughs> ข้อดีแกะไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ดี
โอ้โหไหนมาโชว์ที่สวยไหมตัวนี้เท่สุดๆไหนทำอะไรได้บ้าง
สามารถขยับแขนได้ขยับ ขาไม่ได้ ขยับขาไม่ได้ ขยับ ปืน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  แล้วก็มีสายนี้ด้วย เพื่อยิงกระสุน ส่วนตรงนี้ก็คือที่ไอพ่นจะ
ไอ้พ่นไว้บินเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพ่อแกะนี่ให้ ฟืบ
เดี๋ยว
นี่เป็นกำลังจะประกอบให้ดู อ๋อเอาหมุนอย่างนั้นเหรอ นี่นะครับได้ตัวนี้นี่ เป็นน้องลาบูบู
ทำไมข้างนี้หายากจัง เอ๊ะ
ได้ไหม
ต้องสลับข้างกันอ่ะ โอ๊ะ
อ๋อ ไหนพ่อขอดูหน่อยสิโชว์เขาหน่อย
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ
อย่าเพิ่งใส่โอเค นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้นี่
อุ๊
ไงเท่ไหม ตัวก็ใหญ่อยู่เท่สุด
ถุงก็ใหญ่ด้วย
มีปืนให้ถือไหมไม่มีอ่ะ ทำไมแขนฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลย
อ๋อมันคือปืน
เอาละ <laughs> เท่สุดๆเนี่ยอันไอพ่นข้างหลัง
เอาไว้บินนะ
นี่ เดี๋ยวใส่หน้ากาก พร้อมจะบินแล้ว โอ้ใส่หน้ากากแล้วเป็นแบบนี้เลย
แต่ที่จริงอยากได้ตัวหน้ากล่องอะ
ตัวหน้ากล่องเท่
อยากได้ตัวหน้ากล่องอะ
นี่วิลินอยากได้ตัวนี้ใช่ไหม มีหลายตัวมากเลย ตัวหน้ากล่องก็เท่ นะ ชึบ แต่ก็ตัวนี้ก็เท่แล้วเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ซื้อเพิ่มอีกตัว โอเค
ตั้ง450เลยนะ
แพงสุดๆ โอเค
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายก่อนแล้ว
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ